สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปนะครับ แต่ผมจะมาพูดว่า ที่ผมลงคลิปช้าเนี่ยก็เพราะว่า กำลังจะตัดต่อนะครับ ตัดต่อใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กว่าจะลง ลงคลิปอีก น่าจะนานนะครับผมกว่าจะลงได้วันหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่ได้ลง อาจจะลงอีกวันหนึ่งไม่ก็สองวันถึงจะลงทีนะครับผม คนดูเนี่ยหายไปหมดเลยไม่มาดูเลย นั่นๆนะผู้ติดตามสิบหกคน ไม่ค่อยมีคนมาดูเลย เกมเก็บเหรียญมันเป็นเกมเนี่ย มันเป็นเกมอันนี้ครับผม ขณะไอ้ที่มันมีตัว S อะเดี๋ยว อาร์ โอ วี เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งผมก็ว่าอยู่ว่าวันนี้ผมอาจจะทำคลิปก็ได้นะ เออ Facebook ส่วนตัวนะครับ ใครที่อยากทักมาหรือจะอะไรนะครับ ตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ออฟไลน์นะ อ๋อ ตามนี้เลย Facebook Facebook ผมนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย Facebook ผมเนี่ย เพจก็ประมาณนี้ นี่เพจของผมนะ เล่นเกมอย่างมีสติดังอย่างมีสไตล์คือเพจของผม อะไรนะ นี่ครับผม ลองหาดูแล้วก็ทักมาครับผม ผมอาจจะตอบนะ ผมทำงานนะ ผมทำงานก็คือแบบว่าทำงานตัดต่อ ทำงานอัดคลิป ใครที่อยากจะร่วมสนุกกับผมอะทักมาได้เลยครับ ในเกม อาร์ โอ วี นะครับผม ไม่แน่ผมอาจจะมีเกม Free Fire เข้ามาได้ก็ได้นะครับ Free Fire ผมจะไม่ทำคลิปนะครับ เกม Free Fire ก็ น่าจะประมาณปีหน้าผมถึงจะได้ทำคลิป อินโทรก็ยังจะไม่มานะครับผม ยังไม่มีอินโทรนะ ก็ตามนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ลากันไปก่อน สวัสดี